สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยวเรามาถ่ายรูปสวยๆแล้วก็แวะดูความสวยนะครับ ที่ประภาคารเขาหลัก แล้วก็หาดนางทองในพังงานะครับ สถานที่นี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลคึกคักในอำเภอตะกั่วป่าของจังหวัดพังงานะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งในหาดนางรองเลยครับในตะกั่วป่าเลยนะครับ เพราะว่าประภาคารนี้นะครับคือสร้างขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุการณ์สึนามิ นะครับ ซึ่งก็เอาไว้ในเรื่องของการเตือนภัย ถ้าเกิดสึนามิขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะได้รับความคือตัวประภาคารเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับวิวทะเลพังงานะครับ จะเป็นเขาเรียกว่าเขาจะมักจะมาถ่ายรูปมานั่งกินหาอะไรกินกันในช่วงเย็น เพราะว่าเขาว่าเป็นจุดที่ พระอาทิตย์ตกดินสวยอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดพังงาเลย
นะครับพี่
นะครับ แล้วก็บริเวณใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีหาดนางทองนะครับ ซึ่งก็จะมีทรายดำอยู่ นะครับ ก็บริเวณนี้ก็ถ้าเกิดจะเป็น วิวสวยๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมาเนี่ยก็น่าจะมาสักประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับ ถ่ายรูปน่าจะสวยเลยนะครับ ตอนนี้เราไปนะครับก็น่าเสียดายฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ ก็ไปถึงประมาณบ่ายโมงกว่านะครับ ก็ จะได้รูปประมาณที่เห็นนี่แหละครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถึงแม้จะเป็นตอนนี้ก็ยังคงสวยนะครับ แล้วก็ลมพัดลมทะเลเนี่ยพัดเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงหาดนะครับเล่นน้ำได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ดีเลย แล้วก็จะมีมุมที่เป็นโขดหิน ครับ ก็เป็นเหมือนกับโขดหินโสโครกนะครับก็จะมีประภาคารตั้งอยู่
ที่ประภาคารเขาหลักฝนกำลังกระหน่ำ
นะครับ ไปเช็คอินถ่ายรูปกันณบริเวณนั้นนะครับ ก็เปิดทุกวันอยู่แล้วครับ ก็เกิดเพื่อนๆท่านใดนะครับ มาหาอะไรกิน หรือมาชมวิวสวยๆก็ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าจะมาพักผ่อนหย่อนใจกัน
ไกลๆเขาหลัก
สำหรับข้อมูลใดหากตกหล่นหรือผิดพลาดกับผมกราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ฝนหลังฝนตกนะครับผม เดินเล่นริมเล เรามาเที่ยวที่ประภาคารเขาหลักพังงาครับผม เป็นชายหาด น้ำเล่นได้นะครับเนี่ย แต่วันนี้ที่เรามานี่แบบฝนเพิ่งหลังฝนตกน้ำแรงเลยแหละ แต่ก็มีคนเล่นน้ำอยู่ ก็ประมาณนี้ ครับของกินของใช้เปิดห้องน้ำมีหมด